ตลาด e-mobility หรือว่ายานยนต์ไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยนะครับ โตเร็วมากเลย แต่เคยคิดกันไหมครับว่านอกจากเรื่องความเร็ว หรือดีไซน์สวยๆแล้วเนี่ย อะไรคือสิ่งที่สำคัญจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า ความไว้วางใจและระบบที่แข็งแกร่งเนี่ยจะเข้ามาสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการนี้ได้ยังไง ถ้าถามว่าอะไรคือหัวใจของจักรยานไฟฟ้า หลายคนก็คงนึกถึงมอเตอร์แรงๆโครงรถเท่ๆ หรือดีไซน์ที่ล้ำสมัยใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าคำตอบที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น แต่กลับสำคัญกว่านั้นเยอะเลยล่ะครับ โอเคครับ ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาไล่เรียงกันไปทีละสเต็ปเลยนะฮะ เริ่มจากปรัชญาที่เป็นรากฐานของบริษัทเขา ไปจนถึงหัวใจของผลิตภัณฑ์อย่างแบตเตอรี่ จากนั้นก็มาดูกันว่าเขาสร้างความเชื่อมั่นกันยังไง แล้วก็มองภาพใหญ่ไปถึงอนาคตวงการนี้ในไทย เพื่อจะมาตอบคำถามสุดท้ายว่า เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะที่ทำให้พวกเขาแตกต่าง เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดแรกเลย ทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากปรัชญาที่เขาเรียกว่าเจ้าป่านี่แหละครับ ซึ่งมันเป็นเหมือนแกนกลางของทุกอย่างที่เขาทำเลย พอได้ยินคำว่าเจ้าป่าเนี่ยอย่าเพิ่งนึกถึงความดุดันนะครับ จริงๆ แล้วมันหมายถึงความนิ่ง สุขุม การตัดสินใจที่เด็ดขาด แล้วก็การมีหลักการที่ชัดเจนครับ ซึ่งแนวคิดนี้แหละครับที่มันสะท้อนออกมาในทุกๆ อย่างของธุรกิจเขาเลยนะ ตั้งแต่ตัวสินค้าไปจนถึงการบริการลูกค้าเลย แล้วปรัชญาที่ว่าเนี่ยมันก็ถูกแปลงออกมาเป็นหลักการทำงานที่จับต้องได้ 3 ข้อง่ายๆเลยครับ ข้อแรกเลยนะ ความปลอดภัยต้องมาก่อน ทุกอย่างต้องมีมาตรฐานสากล ข้อ 2 คือการออกแบบให้เป็นโมดูล อันนี้ฉลาดมากเลยนะครับ เพราะมันแปลว่าการซ่อมแซมหรืออัปเกรดในอนาคตเนี่ยมันจะง่ายมากๆ และสุดท้ายข้อ 3 คือการให้ข้อมูลลูกค้าแบบหมดเปลือกโปร่งใสที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วไอ้ปรัชญาเจ้าป่าที่ว่าเนี่ยพอมาอยู่ในผลิตภัณฑ์จริง ๆ หน้าตามันจะเป็นยังไง มาดูกันต่อเลยครับ เราจะไปเจาะลึกหัวใจของพลังงาน นั่นก็คือซีรีส์ Power Pack ของเขา ก่อนจะไปดูตัวแบตนะครับ ขอแนะนำให้รู้จักกับตัวนี้ก่อน BMS หรือ Battery Management System ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ มันก็เหมือนสมองที่ฝังอยู่ในก้อนแบตเตอรี่นั่นแหละครับ หน้าที่ของมันคือคอยดูแลทุกอย่างเลย ไม่ให้ร้อนไป ไม่ให้ไฟหมดเกลี้ยง เพื่อให้แบตเตอรี่ปลอดภัยแล้วก็ใช้งานได้นานที่สุด ซึ่งเจ้านี่แหละครับ คือส่วนประกอบสำคัญที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ของ DALAYR ทุกตัวเลย ดูตารางนี้สิครับ สิ่งที่โดดเด่นออกมาเลยคือความชัดเจนของข้อมูล เขาเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยว่า power pack แต่ละรุ่นเนี่ยมันต่างกันยังไง ตั้งแต่รุ่นเล็กๆสำหรับคนที่ชอบทำโปรเจกต์ DIY ไปจนถึงรุ่นใหญ่ที่ใช้กับงานหนักๆ สเปค ราคาเหมาะกับงานแบบไหนบอกหมดเลยครับ ซึ่งนี่แหละครับ คือตัวอย่างของการสร้างระบบที่โปร่งใสที่เขาตั้งใจทำ โอเค ตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็เรื่องหนึ่ง แต่ว่าความแตกต่างที่แท้จริงมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตัวแบตเตอรี่อย่างเดียวครับ แต่มันคือทุกอย่างที่อยู่รอบๆตัวผลิตภัณฑ์ต่างหาก ซึ่งก็นำเรามาสู่หัวข้อถัดไปนั่นก็คือระบบแห่งความไว้วางใจครับ คำพูดนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นถูกส่งมอบพร้อมความโปร่งใสอย่างสมบูรณ์ มันคือแก่นของเรื่องนี้เลย เขาไม่ได้แค่ขายของ แต่กำลังส่งมอบความมั่นใจที่ลูกค้าสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ทุกอย่าง แล้วพอเป็นลูกค้าของเขาแล้ว เส้นทางมันจะเป็นยังไง มันเริ่มจาก 1. เราสามารถเข้าถึงเอกสารข้อมูลทางเทคนิคทุกอย่างได้แบบง่าย ๆ เลย 2. คือขั้นตอนการลงทะเบียนรับประกันที่ไม่ยุ่งยาก และ 3. ถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมา ก็จะมีระบบบริการหลังการขายที่ชัดเจนคอยช่วยเหลือ คือทุกอย่างมันมีโครงสร้างรองรับไว้หมดแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนซื้อไปจนถึงหลังซื้อเลย แล้วในกล่องเนี่ยเราไม่ได้ได้มาแค่ตัวแบตเตอรี่นะครับ แต่นี่คือสิ่งที่ได้มาด้วย โอ้โห มีทั้งเอกสารข้อมูลทางเทคนิค คู่มือความปลอดภัย นโยบายการรับประกันที่เคลียร์แล้วก็คู่มือแก้ปัญหาเบื้องต้นอีก คือสิ่งนี้มันเป็นการให้อำนาจกับคนใช้มากๆเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นนักประดิษฐ์หน้าใหม่หรือเป็นช่างมืออาชีพก็ตาม เอาล่ะ ทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันหน่อยดีกว่าครับว่าแนวทางแบบนี้วิธีการแบบนี้เนี่ยมันจะส่งผลยังไงกับตลาด e-mobility ในบ้านเรา แน่นอนครับว่าตลาดนี้มันก็มีความท้าทายของมันอยู่ เรื่องแรก ๆ ที่คนนึกถึงก็คือราคาแบตเตอรี่ที่ยังค่อนข้างสูง หรือสถานีชาร์จที่อาจจะยังไม่ครอบคลุม แต่ลึกลงไปกว่านั้นนะครับ มันมีความกังวลของผู้บริโภคซ่อนอยู่ ไม่ใช่แค่กลัวว่าแบตจะหมดกลางทาง แต่เป็นความไม่มั่นใจในคุณภาพ ความปลอดภัย แล้วก็ถ้าของมันพังขึ้นมาล่ะ ใครจะรับผิดชอบ นี่แหละครับคือโจทย์ใหญ่ แต่ในอีกด้านหนึ่งมันก็มีแรงผลักดันมหาศาลเลยนะครับ ทั้งนโยบายสนับสนุนจากภาครัฐ และก็พฤติกรรมของคนที่เริ่มเปิดใจให้รถยนต์ไฟฟ้ามากขึ้น แต่จุดที่น่าสนใจที่สุดคือข้อสุดท้ายนี่แหละครับ ความต้องการแบตเตอรี่คุณภาพสูงที่มีเอกสารรับรองเนี่ยมันกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้บริโภคฉลาดขึ้น เขาไม่ได้อยากได้แค่ของถูก แต่อยากได้ของที่ดีและไว้ใจได้ ซึ่งตรงนี้แหละครับคือช่องว่างที่แนวทางของ DALAYAR เนี่ยเข้ามาตอบโจทย์ความกังวลของผู้บริโภคได้แบบตรงจุดเลย พอเราเอาทุกอย่างมาต่อกันเป็นภาพใหญ่แล้วเนี่ยคำถามคือ แล้วอะไรล่ะ ที่ทำให้DALAYAR เขาแตกต่างจากคนอื่นในตลาดนี้ ตารางนี้คือสรุปได้ดีที่สุดเลยครับ ลองดูฝั่งซ้ายนะ วิถีเดิมที่เราอาจจะเคยเจอกันคือสเปคก็ไม่ค่อยชัดเจน สินค้าก็ไม่มีใครรับประกัน ซื้อมาแล้วก็ต้องไปลุ้นเอาเอง แต่พอมาดูฝั่งขวา วิถีของ DALAYAR คือมันกลับด้านกันหมดเลย ข้อมูลเทคนิคครบ มีบริการหลังการขายเป็นระบบ การรับประกันชัดเจน คือเปลี่ยนจากการเสี่ยงโชค มาเป็นการสร้างรากฐานของความไว้ใจครับ ใช่เลยครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เราคุยกันมาทั้งหมดมันคือประโยคนี้เลย คือเขาไม่ได้แค่ขายของไม่ได้แค่ขายฮาร์ดแวร์ แต่กำลังสร้างระบบทั้งระบบขึ้นมา ที่ตั้งอยู่บนความไว้วางใจ และที่สำคัญคือมันตรวจสอบได้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดตามมากๆเลยครับ ในโลกของยานยนต์ไฟฟ้าที่มันหมุนเร็วขนาดนี้ ถ้าหากว่าความไว้วางใจกับความโปร่งใสแบบนี้ มันกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการขึ้นมาจริง ๆ การเดินทางของพวกเราทุกคน มันจะเปลี่ยนไปขนาดไหน